เสร็จยังคะ เสร็จแล้ววันนี้หนูทำดินน้ำมันอะไรคะ
ทำดินน้ำมันได้ดินน้ำมันแล้วนะ
ปั้นว่ายังไงคะ
ไปบ้านพ่อไม่ใช่
เอา
แม่พ่อลูก แล้วก็เรือแล้วก็หัวใจแล้วก็ดาว
อ๋อ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่
เย
ถ้าใครอ้ยากซื้อก็ซื้อในอินเทอร์เน็ต
เสร็จยัง ซื้อในอินเทอร์เน็ต <laughs> ซื้อในอินเทอร์เน็ตเหรอ
มัน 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 มันหนึ่งร้อยบาทเองนะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่เปล่า
มันสองร้อยบาทเอง
กี่สี
คิดดูดีๆเท่าไหร
ได้กี่สี
ได้สี่สิบสองสี
เพิ่มมาทีละร้อยละร้อย
<laughs> ไม่ใช่แล้วได้กี่สี
ได้สี่สิบสอง
เฮ้ย
กินข้าวกับอะไรอ่ะ นั่งดีๆค่ะ
ไข่
เป็นผู้หญิงค่ะ <laughs> หนูหนูเก่งไหมเนี่ยทำเสร็จแล้ว
ไข่คั่ว
หนูเก
ติดกระทะแล้ว
่งไหมคะ อันนี้เป็นรูปหัวชายค่ะ
ไหนหัวใจยกขึ้นมาดูสิโอ้โห เอาอันนี้มันข้างหลัง
ทำแบบนี้
อืม เสร็จแล้วยัง เสร็จแล้วกินข้าวได้
นี่ไง
โอเคค่ะ เสร็จแล้วกินข้าวได้
ขอดูสิ แล้วก็ลงใน YouTube นะ เอาลงใน YouTube
กินข้าวด้วย เป่าเป่า <laughs> ลืมเป่า ลืมเป่ามันร้อน เร็ว
อร่อย
ลุงดาวทำอะไรลุงดาวนี่ไงสวยงาม เนี่ย
ใครจะซื้อ
ทำไมไม่ขึ้นต้นด้วยพ่อ <laughs> ขึ้นต้นด้วยแม่
ตอนนี้อยู่กับ
พ่อแม
พ่อ
แม่อยู่
่ลูก
ไหน ขึ้นต้นด้วย
แม่
พ่อ
อะไร
ทำไมไม่บอกแม่ลูกพ่อ
พ่อหารมันจะออกด้วยนะ พ่อแม่
ไม่ใช่
แม่ลูกพ่อ
เอา ซับไม่ซับไม่ไม่ใช่ เอาแม่มาอยู่ตรงกลางสิ ลูก
เอามันอยู่ตรง
แม่ลูกพ่อได้ไงล่ะ
อืม ถูกแล้วล่ะแม่ลูกพ่อนั่นแหละแม่
อาได้อยู่ด้วยกันนะ
แม่เอกไม่ไหนนะ
เอาไม้เอกใส่สิ
เขาไม่ให้เอาไม่เอกอย่าไม่เอกเขาไม่ให้เอาเอก
มันจะไปอ่านได้ยังไงล่ะ ไม่ใช่ไม่เอก
พอพอโอพอโออผุด
ไม่ใช่
พอโอรอผุด
เอาดี
พอโออผุด
พออพอ
ลอโอกอหลุด
ๆแม่ลูกพอ เอาก็เอาสระมันออกหมดแล้ว
เอานี่
อืม
อ่านว่าอะไร
ก็มอลบพอ
มอ มออะไรลออุกรถมอรถถอ
กอไก่
อันนี้มอมาสระอ.